วันแรกนะคะ เราก็มากินอาหารตอนเช้ากันเนาะหลังจากเหน็ดเหนื่อยมา เช้าก็จัดเต็มนะคะ มีองุ่น มีแฮมสเปนนะคะ มีไข่คน แล้วก็พวกเห็ดแชมปิญอง กินกับกาแฟคาปูชิโน่นะคะ แล้วก็เป็นพุดดิ้งกาแฟนะคะ ตอนเช้าก็อิ่มอร่อยกันตามนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็มากินของหวานกันหน่อยค่ะ อันที่ขาดไม่ได้คือชูนะคะ หรือว่าชูโรส ก็จะเป็นขนมของสเปนที่เป็นลักษณะเฉพาะนะคะ เป็นรูปร่างเหมือนบอกไม่ถูกค่ะ <laughs> แล้วก็ส้มนะคะ กินกับแยมแอปริคอตแยมสตรอเบอรี่ ก็อร่อยอิ่มอร่อยไปอีกวันหนึ่งนะคะ วันถัดไปอันนี้ก็ดูเฉพาะอาหารเช้าเนาะ ก็อันนี้เป็นลูกไหนผ่าไปละเนาะ กินกับกาแฟน้ำส้มแฮม เอ่อ ก็อาจจะมีผลไม้นิดหน่อยนะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้แล้วก็เป็นอาหารแปลกของที่นี่ก็คือ เป็นขนมปังกรอบราดด้วยแยมเอพริคอตกับน้ำมันมะกอกค่ะ แปลกมากกินน้ำมันมะกอกเกือบทุกมื้อนะคะ ตอนเย็นนะคะ อันนี้เสริมให้เนาะ ก็จะเป็นระบำฟลามิงโก กินอาหารไปด้วยดูระระบำฟลามิงโกไปด้วย ก็จะเป็นคอร์สเหมือนอาหารฝรั่งอะค่ะ มีซุป มีขนมปัง แล้วก็มีสเต็กเนาะ ก็ถือว่าได้มาดูฟลามิงโกไปด้วยพร้อมๆกับมื้ออาหาร ก็เพลิดเพลินดีค่ะ วันถัดไปนะคะ เราก็จะไปที่ลิสบอนแล้วนะคะ ทริปนี้เป็นอาหารกลางวันเนาะ ก็จะเป็นอาหารจีนค่ะ ก็มีพวกซุปเสฉวนปลา แล้วก็หมูผัดซีอิ๊วนะคะ ที่สำคัญมีข้าวให้เรากินแล้วนะคะ แต่ว่าออกจะแข็งนิดหน่อยนะคะ เป็นการหุงสไตล์สเปนมั้งคะ เหมือนเป็นรีซอตโต้ rice ค่ะ อีกวันหนึ่งเราก็ไปโทเลโดกันนะคะ ซึ่งเป็นเมืองเก่า วันนี้ตอนมื้อกลางวันเราได้กินข้าวผัดสเปนนะคะ Spanish Fried Rice ซึ่งจืดค่ะ เราต้องบีบเลมอนลงไปด้วยเนาะ ก็จะเป็นข้าวผัดสี ออกซอสมะเขือเทศอะค่ะ แล้วก็มีกุ้ง มีหอย เอ่อ มีมะกอกนะคะ ไว้เป็นแกล้มนะคะ กับกินกับขนมปัง แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ก็เป็นสิ่งที่เป็น signature หรืออาหารขึ้นชื่อของเขานะคะ